กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครั้งที่สี่สองตอนที่สาม บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมานุสานังพุทโธภะคะวาติบทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอนะยิโกปัจจตังเวทิ โตวิโยหิเต บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสยุคาลาอัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอายุนายโยปายุนายโยทักขินายโยอังคารนิยนายโยอนุตตรังปุญญาเขตังกตาติ บทที่สองกัตตวากัตตวาพุทธตาระนังอุตนังอุตมังวลัง อิทังเทวามานุสานังพุทธเต เชนะโสตินานิสันตุปัตตวาสเพกาบูปาสเมตุเต ตกตาวาธรรมะตนังโอตถังอุตมังวลังปริดาหูปะธรรมานังธรรมะเตเชนะโสตินาสัตตันตุอาตราสภาพยาวูปาสเมตุเตตกตวาตกะละนังโอสถังอุตมังวลัง อายุเนยังวายุเนยังสังฆาเตยนะโสตินานะสันตตวาสเพโลกาภูปาตันตุเมนตุ บทที่สิบสามนิทบัญชร ชยาธนากตาวุตาเชตา วามลังลาวนังสตุส สาภพังอสังเยปิวิสุงรัสภาตัณหาคาตโยพุทธานติวีสเพนะ นายกาสเพปฏิทิโตมหังมัทเกเตนุนิสลาสีเสปฏิทิโตมหังพุทโธธโมตวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตมหังอุเรสภาคุณังกโลอรยเมเมนุตโลสาลีปุตโตจะทักษิเนโกดันโยปฏิจกมิง โมคาลาโนจะวะมะเกจักขิเนตวเนมหังอาสุงอนันทาลาหุลากัสโปจะมหานาโมภาสุวา มาโสตะเค เกสโตวิยารัสมิงริโยปามปังอโลนิสินโนสิทัพโนโสวิโตมุนิปงขโวกุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตต วะทโกโสมิหังวัฒเนนิจังปฏิทานิ สีสุนากโลบุญโนคังวินิมโลจากุบาลีนันทาสีวลีเทราปัจจอิเมตตานาลาเทติลากาสมาเสสาติมหาเถราวิจจานิจาวสานาเอตาติติมหาเถราทิตวันโตนิโยรสารันตาสีสีละเตชนะอังคมั เทสุสันติตา กาลนังปุระโตตาสีทิกเนเมตาสุตกัง ทชักขังปัจโตอาสิวเมอังคุลิมาลกังคันตโมราปาริตตาอาตานาสิจังสุตกังอากาเสยชันนังอสีเสสาปกาลานาจิตาชินานาวาราสังยุตาสตาปาคาราสตาวาตาปิตาทิสัตตาวิปาหิรันทันตันตวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวะตโตเมสกิเจนะตถาปัตตปัสเลชินะปัญจลามัตหิวิสารติมหิตเล คถาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาเอต เอเจวมันโตสุปโตสุโขนิทานุภาเวนะชิตุปตโวตมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระโย รัตธรรมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุง พาหุงสักหาสัมมพินิมิตาวาสุทันตังทีเลมะกลังอิทิตาโคลาสเสนาลังทานาทิธรรมวิธิมาชิตวานุอินโตตันเตชะสาววสุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุกิตาสภะตันตังโคลัมปนาลาวะกามะขามะทาวัจจะทักขัง อันตีสุนันทาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาววสุเตชยมังคลานินาลานิลิงคชวลังอิติมัตตภูตัง อาวากิจามะกะตนีวะตาลาลุนันตังเมตตาภุเสกาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวเตชะมังคลานิโอกากิตาปะกามาทิตาปะกาลานุนันตัง อา อาวันติโยชานะปะทังคุลิมาวรันตังอิทีตังปะมโนจิตวานุนินโทตันเตชะสาวเตชะมังคลานิกัตวานะกถามุทลังอิวะคปินิยา จิตยายะเดวะวะจนังชยกายังมันเตทิสันเนตาโสมาวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาววสุเตชยมังคลานิ ตัจจาวิหายามติสัจจกวาสติตุง วาทาพิโลปิตามนังอติอันธาพุตังปัญญาปฏิปัจฉิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตยมังคลานิ นัตโถปันนันทาภุชาคังวิรูทาวหิงจิง ปุตเตนะทลาภุเชนะเคนะธนาปยันโตอิทูปทัสเส วิธินาทิตนานุอินโทตันเตชะสาวตุเตยมังคลานิทุกขาหาปิตาภุชาเคนะสุธาทะอัทังอามังวิสุทธิสุทธิมิติปกานิทานังญาณากเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตยมังคลานิเอตาปิพุทธชย มังคลา อัฏฐคาถาโยวาจโนทินะกิเนจระเตมตันติอิตวาเนกาวิธินานิสุปันทวานิโอภะ สุขังอธิคะเมยานโลตปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพมานินังปุเรนตวาบารมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตปัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชะมังคลัง ยันโตโพธิยามูเลตกยนังนัตติวัฒโนเอวังตวังวิโยโหติชยันตุชยมังคะเลอปาราชิตาบัลลังเคสีเสปทาวิโปคะเล อภิเสเกสัพพะพุทธานังอัปปปโตปโตปเตตุนังคันตังตุมังคลังสุปาภานังสุตาสิตังสุนันโยตมุตโตจะสุขิตังตวังจาสิ ทักขินางอายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังนโมกัมมังวานีตนีทินีเตพันตินาทักขินานิกตวาลพันตันเตปทักขิเนทวาตุทวะตุสัพพะมลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสนตถีนวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลารักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสนตถีนวันตุเต ภวะสัพพะมลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสนตถีภวันตุเต ปฏิภาปฏินักถายะเทวตาสันติวิหาร วาสินีรูเปกะเลโพธิกะเลสหิงสหิงตามันสาธาเนนะภวันตุปูชิตะโสติงกะโลนะเตทะวิหารมันตะเลเทราจมจานวกาจภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสากาคามาจเทสานิธมาจอิสลา สัมปานาพุทธาสุจิตาภวันตุเตชะลาพุทธชายเยปิอัฏฐสัมภวาสังเสทาชตาอัทโวปปาติกานิยยิติกังธรรมวหังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสังกโลนตุสังขยังทาตุจิรังสถังธัมโมธัมมัสลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโกจะอัตตาจนิตาจะอเพระขันตุสัพธัมโมสัมเพปิสัมมาจาทิโนวุติงปานุเตยามะธัมเมอนิปัสเสเต ทิเตปัตตตาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมานัปตัญโยกาเลเทโวปมัสตุพุทธิภาวายาสัตนาธรรมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาอาคลานิจังละขันติ ปุตตกังเอวังธัมมะ เนนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทที่หกเทวตาอุโยชนะคถาทุกขังปตาชนิทุกขา มายปตาชนิพยาโสกัตกตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิรานิโน เอตวาวะจะอเพยิสัพพะตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพันติติตกา อานังทันตุสัจจานังดีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันชันตุเทวตากตา สิบเจ็ดสุมังคลังวสาโหตุสัพพังมุนังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจจานังกิยังพลังหันตานังเกเตเชนะหลังคาพันธามิสัพโส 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 สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจตานังกยังพลังหันตานังกเตเชนะหลังคาพันธามิสัพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระเทศน์และพระคาถาเหล่านี้ขอสุขดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าพ้นทุกข์อันตรายทั้งปวงขอข้าพเจ้าจงได้ทั้งโลกทั้งธรรม ขอโทษเทพเจ้าทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เมื่อร่วมนานแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและทุกคนไปท้ายสีและสีเดชไว้โอแปดตลอดจนทุกคนทั้งปวงที่สร้างสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด